โอ้โห ของตักของตัก โอ้โหน้าเพชรเอาแล้วครับน้าเพชรเอาแล้วครับ เร็ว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  ปลาอะไรสวายแน่นอนแหละ โอ้โหคันโก่งเลยครับนุ่นนุ่นนุ่นโอ้โหมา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  โอ้โหโดน โอ้โหพังพังพังหมดเลย โอ้เห็นมันขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่อะ โอ้อยู่ตรงนู้นจริงอะ
ตัวยังใหญ่เลย
โอ้ไม่ใช่นั่นจริงๆอ่ะเข้าแล้ว
โอ้ยโอ้
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ย โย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 
โอ้สองตายโอ้เข้าไปดูดู โอ้ว่าแล้วเป็นสองตายจริงๆโอ้ยเดี๋ยวนะเพชรเดี๋ยวนะใจเย็นนะ ลากคลองสี สวยใช่ จุดที่เราจะไปวันนี้กระท่อมตรงนั้นนะครับผม ไม่รู้จะเข้าได้หรือเปล่าไปลุ้นกันครับผมไป
ไปได้ไหมนะแฉะมั้ย
ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับผม อรุณสวัสดิ์ยามเช้าๆครับตอนนี้ก็ 7:30 น.วันนี้น้าปลาหมึกอยู่ที่หมู่บ้านไผ่ดำ อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรา ก็มาตกปลาออกหมายกับหมายธรรมชาติครับผม สำหรับหมายนี้ อยู่ ท่ามกลางธรรมชาตินะครับ เป็นบ่อเหมาครับผม ก็ รายละเอียดเดี๋ยวเราคุยกันท้ายคลิปครับรายละเอียดเรื่อง ค่าคัน วันนี้นะปลาหมึก จะลงเบ็ดทั้งหมด10 คัน <laughs> จัดหนักจัดเต็มครับก็มากับน้าปลาเล็กเช่นเคยครับ ก็จะเกี่ยวตา ใช้ตะกร้อรีเวทขนาด3 เซนครึ่งนะครับ ตาเบ็ดเป็นอีซึมะ สีสมะเบอร์5ครับผม ก็จะเกี่ยวเป็นมันหมูหมักของน้าปลาเล็กนะครับ ชิ่ง หน้านะครับผม ส่วนชิ่งบนก็เกี่ยวเป็นเม็ดโฟมครับ กับเหยื่อน้าปลาหมึก ตามเชียร์ตามชมครับผมต้องรีบลงคันนะครับเดี๋ยวจะสาย กับบรรยากาศ สุดยอดเลยวันนี้ หมายนี้เป็นบ่อธรรมชาตินะครับเป็นบ่อที่เจ้าของไม่ได้ปล่อยปลานะครับผม หากจะเข้ามาก็ต้องติดต่อเจ้าของก่อนนะครับ ต่อมะก่อน เดี๋ยวปลาหมึกรีบลงคันนะครับ ลงไปเมื่อกี้นี่ ดึงแล้ว อู้ ปลาอะไร อู้น้ำปลาเล็กเห็นไหม เอาเร็วเลย
ไหน
เพิ่งตกเพิ่งตีลงไปคันแรกครับผม
คันแรกค่ะ
โอ้
แต้มแรกมาแล้วปลาอะไรเอ่ย
โอ้ สงสัยจะได้ลงสัก5 คันนะครับ เพิ่งตีลงไปเมื่อกี้เอง ปลาอะไรเอ่ยปลาอะไรนะปลาเล็กมาดูมาดู
ไหนไหน
โอ้ยไม่อยู่
อ๋อ
โอ้เสียดายจัง
ทำไมเอาไหม
โอ้โห โอ้ครับท่านผู้ชม เมื่อกี้คันแรกที่ผมตีลงไปเอา อย่างเร็วเลยครับผมกำลังปั้นคันที่สองยังไม่เสร็จครับเบ็ดยังว่างอยู่นี่ โอ้แน่นอนจริงครับผม <laughs> ก็มันสิครับอย่างนี้เสียดายแต่ไม่อยู่โอ้ ตีไปจุดเดิมครับ วันนี้น่าจะลอกลั่นแน่แหละ
เฮ้ยพี่มึกพี่มึก
อุ้ยคันไหนคันไหน
ไหนหนูเอาเอง ยังไงไม่ค่อยอยู่
เฮ้ยอยู่แล้วอยู่แล้วซับซับ อยู่ไหม อยู่ไหม อยู่แล้วมาแล้วครับผมแต้มแรก
ปลาตะเพียน
ต่ำลงต่ำลงเดี๋ยวจะหลุดนี่มาแล้วโอ้ตะเพียนไซส์งามเลยครับผม
ตะเพียนค่ะ
มาแล้วแต้มแรกโอ้
กินเม็ดโฟม
สวยงาม นับปริจัดให้
เหยื่อปลา
โอ้โห ไซส์ ยอดเลยไซส์สวยมาก <laughs> คันใหญ่ ดูนะอยู่ ซับปึ๊บ มาอะไร
หนักปะ
โอ้นี่แหละสิ่งที่เราตามหา มาแล้วครับผมมาซ้อนๆกันเลยทั้งหมอตะกับทั้งเอายกให้ท่านผู้ชมดูทั้งสองตัวหน่อย
หมอตะกับ
นี่ แล้วปลาเล็กจัดปลาเล็กจริงๆ
โอ้ยผักกาด
นี่ มาอีกแล้ว เพื่อเดี๋ยวเอาช่างหน่อยมาไว้มันจะหลอดป่ะเนี่ย มันหลอดถึงช่างออกป่ะ อยู่หรือเปล่า อยู่ <laughs> ตีลงไปตุ๊ก เหยื่อตกน้ำกินเลยโอ้โห
โอ้ อันนี้ตัวใหญ่
ปลาสร้อยตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยเนี่ย
ใหญ่กว่าปกติ
ตีลงปุ๊บกินปั๊บเลยครับ แน่นอนจริงๆเหยื่อทับปลาหมึก
กินมันหมู
เรียบร้อยแล้วครับแคมป์ของเราวันนี้ นี่ครับผม ตามน้าปลาบึกมาจากลาดกระบังเลยครับนี่
เปิดไม้ครับผม
ไปไหนก็ตามไปด้วยนี่ <laughs> บางดีฟิชชิ่งครับผม สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ <laughs>
เปิดไม้ก่อนครับผม
โอ้โห ของตักของตัก โอ้โหน้าเพชรเอาแล้วครับน้าเพชรเอาแล้วครับ เร็ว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  ปลาอะไรสวายแน่นอนแหละ โอ้โหคันโก่งเลยครับนุ่นนุ่นนุ่นโอ้โหมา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  โอ้โหโดนของ โอ้โหพังหมดเลยพังหมดเลย โอ้เห็นมันขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่อะ โอ้กินตรงนู้นจริงอะ โอ้โห โอ้โห ได้เปิดกล้องไหมนั่นน้าเพชรอ่ะ โอ้สวายจริง
ไม้ครับ
เออเฮ้ยสวายด้วยชโด ขึ้นตัวเลยนะ เอ็นกี่ปอนด์เนี่ย12พอว่าหน่อย โอ้ขานพังหมดเลยครับผม
คานพังหมดเลย
ครับปลาเล็กสะดุ้งเลย โอ้พูด เป็นจริงๆอ่ะบอกว่าถ้าตัวใหญ่กินบอกเรียกน้ำมันมึงนะ ระวังเข้าป่านะ เล็กขยับมาอีกขยับมาอีก โอ้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เหยียบจริง เหยียบจะเป็นเกงในหรือเปล่าเนี่ย ไปทางนู้นไปทางนู้นครับ โอ้ลึกนะเนี่ย
ไปทางมันไปทางขวาแล้ว
ไปทางนู้นเหรอ
ไปทางขวาแล้ว
ลึกไหมพี่มัง
ของตักหมานของตักหมาน เห็นตัวเห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว
โอ้มาแล้วมาแล้วมาเลย
อู้ตัวยังใหญ่เลย
ตัวเริ่มเลย โอ้ไม่ใช่อันนั้นจริงๆอ่ะเข้าแล้วโอ้
โอ้โอ้โอ้อยู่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 
เข้าแล้วเข้าแล้ว โอ้ตอกไก่โอ้เข้าไปรุด
เออ ยังอยู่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 
โอ้ว่าแล้วมันตอกไก่จริงๆ โอ้ยเดี๋ยวนะเพชรเดี๋ยวนะใจเย็นนะ โอ้ยเข้าผ่า ตัวตักตัวดังเพชรใหญ่ไหม
เล็ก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 ห้องเล็กตัวข้างใน
เล็กเหมือนกันเหรอ โอ้ยแต่เข้าไป โอ้ยบ้าแล้วเชียวเห็นมันขึ้นอยู่
ค่อยๆดึง
ใจเย็นนะ โอ้ย
ได้ยัง
ยัง ระวังนะระวังใจเย็นใจเย็นขาด เข้าปากแต่ไม่เข้าขาดปาก ยังไม่เห็นตัว โอ้ย เดี๋ยวแข็งเนี่ย เดี๋ยว ยังสู้อยู่ใช่ไหม
ยังดึงอยู่ยังดึง
พันไม้ไปแล้วเหรอ เนี่ยมันขึ้นชัดขึ้นแน่
โอ้มันเข้านั่นแล้ว
เข้าป่าเหรอ
เข้าป่า
มันเข้าไปแล้วนะที่เข้าไป
ตักมันออกได้แต่ตัก
ของไกลครับผม โอ้ก็เริ่มเลย เปียกแล้วโอ้ยยัง เดี๋ยวนะ เอาไงดีวะ
น้ำลึก
เดี๋ยว
อยู่ใต้ต้นผือใช่ไหมพี่หมึก
ให้มันออกไปก่อน มองยังไงไม่เห็นเลยไม่เห็น ไม่มากเลย โอ้ย นู่นติดอยู่กอนู่น เอาไงดีวะ นู่นติดอยู่กอใหญ่นู่น สู้อยู่นะ ติดอยู่กอใหญ่อยู่นะเพชร
ลงไปแล้วอ่ะ ลุยน้ำแล้วอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเย็นๆนะ โอ้ เฮ้ยมันจะวนอยู่คันของผมอยู่
พี่หมึกเห็นตัวไหม
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น จะตอน อยู่ไปได้เหรอ ไปแล้วนะเพชร ไปแล้ว โอ้
อยู่ไหม
ไม่อยู่ ว่าแล้วตักผิดเนี่ย
มันตึงอยู่นะ
นั่นโอ้
หืมจะได้
โอ้ ไซส์เบอร์เริ่มเลยมันออกไงมันใหญ่กว่าเนี่ย โอ้มันเข้าไปแล้วนะ โอ้เสียดายครับท่านผู้ชม อย่างนี้เลยครับ
ใหญ่มากเลยค่ะ
มันเข้าไปแล้วแต่ว่ามันถอยออกได้เพราะว่ามันตัวใหญ่กว่าสวิง โอ้ นี่แหละวันนั้นหลุดอยู่ที่ บางแตนของเราก็อย่างนี้แหละนับปลาเล็กงัดผมลงอย่างนี้แหละ โอ้แล้วขอโทษนะเพชรด้วยครับนับปลาหมึกทำไม่สำเร็จ
ลงลุยน้ำไปแล้ว
เดี๋ยวเอาใหม่ครับ โอ้ย
โอ้ใหญ่มากครับผม
นู่นไปหมึก
มันอยู่แถวนี้เลยเดี๋ยวมาใหม่
มันใหญ่กว่าสวิงครับ โอ้โห
อืม
โอ้ปลาอะไร โอ้โหโอ้โหเดี๋ยว โอ้โหโอ้โห โอ้หมอตะกับใหญ่ น้าปลาเล็ก นู่น น้าปลาเล็กจัดหมอตะกับใหญ่ครับ เอาขึ้นเลยขึ้นเลย
นู่นเอาน้ำมาตากมันจะหลุดแล้ว
น้าปลาเล็กกลัวหลุดครับ ใช้สวยใช้สวย หมอตะกับใช้สวย โอ้ยลื่น โอ้ หมอตะกับโอ้หมอตะกับใช้สวย โอ้ โอ้ นี่ สิ่งที่เราตามหากินเม็ดโฟมโอ้ใสสวยจริงๆ หมอตะกับ
อุ้ยกันหลังก็เอาไปหมึก
คันนี้ก็เอาเหรอ
ใช่นั่น
นั่น นั่นเพิ่งตีไปนะครับนี่
อยู่นะ
โอ้ปลาทู ปลาทู
โอ้ปะโท
ปลาทูเข้ามา
มาคนละรูปแบบ
นี่น่าล่ะ โอ้ปลาทู เนี่ยที่เราตามหา ปลาอะไรโอ้ ปลาสร้อยใหญ่ สวยๆนี่
ปลาใหญ่มาอีกแล้ว
โอ้อยู่ โอ้ปลาสร้อยใหญ่
โอ้ใหญ่กว่าเดิมอีกว่าเท่านี้ ไอ้จริงๆบอกขอเท่าแขนก็ได้เท่าแขนเอ้า
โอ้ กำลังจะหลับครับ <laughs> โอ้โห สุดยอดปลาสร้อยชายไม้นี้ ขอเท่าแขนก็ได้เท่าแขนเลย ครับนะท่านผู้ชมครับน้ำปลาหมึกก็เก็บคันเสร็จแล้วครับตอนบ่าย 3 โมง เดี๋ยวตกแต่ไม่ได้ชมครับ น้ำปลาหมึกใส่เป็น2กระชังเลยนะครับวันนี้มาดูกระชังแรกจะหมานขนาด โน่นน่ะ โน่นน่ะโอ้โหไม่แห้วนะ หมอตะกับกับปลาสร้อยไซส์ใหญ่ครับผม ไป ดูด้านบนดีกว่า นี่ ปลาสร้อยก็ไซส์ใหญ่หมอตะกับก็ดูสิครับนู่น หมอตะกับไซส์ครึ่งโลเลยมั้ง ท่านผู้ชมครับสำหรับหมายนี้นะครับน้าปลาหมึกก็ต้องขอกราบขออภัยไว้อย่างมากเลยนะครับ น้าปลาหมึกไม่สามารถที่จะแชร์พิกัดให้ได้ แล้วก็เบอร์โทรก็ไม่สามารถที่จะขึ้นให้ได้นะครับเพราะว่า เจ้าของ ค่อนข้างที่จะ คือ ชอบความสงบครับผม ก็จะรับเฉพาะคนที่รู้จัก ก็ถ้าใครอยากมาเอางี้แล้วกันครับผมถ้าใครอยากมาก็ติดต่อมาทางน้าปลาหมึก ครับฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับคอมเมนต์ไว้หรือว่าจะทักมาทักแชททางบ้านสีฟ้านะครับผม ครับหมึกเล็กตกปลาพาเที่ยวนี่แหละครับทักมาครับเดี๋ยวน้าปลาหมึก พาเข้ามาครับผม หมายนี้สวยครับบ่อเนื้อที่ประมาณ เจ้าของบอกว่าประมาณ46ไร่ครับ46ไร่ กว้างขวางแล้วก็มีของใหญ่แน่นอนครับแต่ว่าค่อนข้างที่จะเขี้ยว วันนี้ก็น้าปลาหมึกก็ต้องขอกราบขออภัยอีกท่านหนึ่งก็คือ น้าเพชรนะครับน้าบางดีน้าปลาหมึกตักปลาให้ไม่ได้ <laughs> เอาแบบนี้แล้วกัน น้าปลาหมึกเอาปลาให้น้าเพชรหมดเลยครับวันนี้น้าเพชรก็ได้เยอะอยู่แต่ว่า เราให้น้าเพชรนะครับเพราะว่าเราจะไปต่อที่อื่น ไป โอ้ต้องขอโทษน้ำเพชรด้วยครับผมวันนี้ทำปลาน้ำเพชรหลุด <laughs> ตัวมาเริ่มเลยครับน่าจะไซส์ 3-4 ดูนู่นเลย โอ้ พอดีผมก็จะไป เดินทางต่อก็เลยปลาก็ให้น้ำเพชรปลดของน้ำเพชรก็ได้เยอะนะนี่ โอ้ นู่น
เยอะอยู่
เยอะเลยพอๆกันเลยนะ
ใช่
แต่น้ำเพชรได้ปลาตะเพียนไซส์ตุง
ปลาตะเพียนตัวใหญ่เลย
ของเรามีปลาสร้อยไซส์ตุงกับปลานี่หมอตะกับ ตัวนี้ไซส์ครึ่งโล
ไอ้สวยมาจะกลับ
แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าครับผม หมึกเล็กตกปลาพาเที่ยวกับ
โอเคครับผม
บักดีฟิชชิ่งสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดีค่ะ
คันเก็บของเสร็จแล้วครับท่านผู้ชม ดูสิครับโอ้ ตกปลาหน้าฝนต้องทำใจครับผม แต่บรรยากาศมันให้จริงๆครับ ใจแล้วถ้าเรามีร่มตรงนี้นะเราจะนอนค้างกันที่นี่แหละแต่ว่า ลักษณะแล้วไม่ผ่านแน่นอนมาจากทาง ตะวันออก ยอดเลย น้ำเพชรก็เก็บคันพร้อมกันครับกลับพร้อมกัน เราก็จะไป เที่ยวต่อ <laughs> สายเลาะกันอย่างนี้แหละครับท่านผู้ชม แล้วเจอกันอีก EP หน้าครับผมพรุ่งนี้แหละ <laughs> EP นี้ขอได้รับความขอบคุณจากน้าหมึกน้าเล็กหมึกเล็กตกปลาพาเที่ยว และอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ สัญญาว่าจะพาท่านผู้ชมไปตกปลา ม้วนๆครับผมสวัสดีครับ